นี่ถ้ารู้ว่าประธานบริษัทเป็นพวกหูหนวกนะฉันไม่มาให้เสียเวลาหรอก
ใช่ ขายงานไปก็ไม่รู้จะเข้าใจบ้างหรือเปล่า เปลืองน้ำลายชะมัด
ไอหูหนวก ประธานบริษัทนี้มันก็ไร้ศักยภาพอยู่แล้ว มันตามเราไม่ทันหรอก
cvM Film
สวัสดีค่ะ พวกคุณก็มาเสนองานเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ แต่ไม่ต้องทำความรู้จักกันเยอะก็ได้นะ อย่าลืมสิว่าเราเป็นคู่แข่งกัน เชิญค่ะคุณลูกหมู
อ๋อ สวัสดีครับท่านประธาน ผมปีเตอร์นะครับ คนที่จะมาเสนอโปรเจกต์ในวันนี้
ส่วนฉันฝนค่ะ เป็นเกียรติอย่างมากเลยนะคะ ที่ได้เจอท่านประธานในวันนี้ มีอะไรหรือเปล่าคะ
เออ สักครู่นะคะ พวกเขา สวัสดี
ฉันก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนค่ะ
ท่านประธานเก่งจัง ถึงร่างกายจะไม่สมบูรณ์ แต่ก็สามารถบริหารงานจนบริษัทใหญ่โตได้ขนาดนี้
ดูท่าจะมาเสียเวลาเปล่าๆเฮ้ย
อะไรเนี่ย นึกว่าจะเหมือนประธานบริษัทอื่น ดันมาเจอคนหูหนวกซะได้ นี่ถ้ารู้ว่าประธานบริษัทเป็นพวกหูหนวกนะฉันไม่มาให้เสียเวลาหรอก
ใช่ ขายงานไปก็ไม่รู้จะเข้าใจบ้างหรือเปล่าเปลืองน้ำลายชะมัด
นี่พวกคุณใจเย็นๆก่อน ฉันศึกษาข้อมูลบริษัทก่อนจะมาแล้ว เขาบอกว่า ท่านประธานประสบอุบัติเหตุจนทำให้สูญเสียการได้ยินไป นายเห็นใจเขานะคะ
ที่ดีๆที่ไหนเขาจะให้คนพิการมาเป็นประธานก็คงจะมีแต่ที่นี่แหละ
เดี๋ยวบริษัทนี้มันก็เจ๊งไปตามหูหนวกของมันนั่นแหละ
ไอหูหนวก
ขนาดพูดประชิดหูมาขนาดนั้นมันยังไม่ได้ยินเลย
พวกคุณทำอะไรกันอยู่คะ มาเสนองานที่บริษัทเขาแล้วยังไปนินทาเขาอีก แบบนี้มันไม่ดีเลยนะคะ
พวกฉันจะนินทาใครมันก็เรื่องของพวกฉันไม่เกี่ยวกับเธอ
เด็ก ถ้าเธอไม่อยากเดือดร้อนอย่ามายุ่งกับพวกฉันดีกว่า
นี่ฉันมีอะไรดีๆมาเสนอพวกเธอสองคนด้วยแหละ
อะไรเหรอ
เรามาหัวกันหาทางเอาเปรียบบริษัทนี้เอาไหม ไหนๆประธานบริษัทนี้มันก็ไร้ศักยภาพอยู่แล้ว มันตามเราไม่ทันหรอก